พรรครวมใจไทยเกิดจากความเชื่อมั่นและศรัทธาในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพรรครวมใจไทยเป็นกลุ่มการเมืองที่ได้จดแจ้งเป็นพรรคการเมืองต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีนายบุญรวี ยมจินดาเป็นหัวหน้าพรรคนายบุญรวี ยมจินดาหัวหน้าพรรครวมใจไทยได้รับรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจสิงห์ธรรมาภิบาลรางวัลคนไทยตัวอย่างจากสมาคมสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัญลักษณ์พรรครวมใจไทยเป็นรูปมือทั้งสองข้างรองรับและโอบอุ้มหัวใจทุกดวงรวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในวงกลมสีแดงกอดคอกันสู้เชิดชูประชาธิปไตยขจัดความยากไร้ของประชาชนพรรครวมใจไทย
พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ข่าวทะลุไมค์วันศุกร์ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ ผมพาดหัวอย่างนี้ พาดหัวอย่างนี้ให้ท่านไปคิดกัน เป็นการเจาะลึกข่าวของ ข่าวทะลุไมค์ ไม่มีพลาดแล้วครับ ค่อนข้างชัวร์ว่า สิ่งที่รัฐบาลจะทำได้ตอนนี้มีสองอย่างคือหนึ่ง ปรับคณะรัฐมนตรี สองยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนไปไม่ไหวไง ถามว่าปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ย โอกาสปรับเนี่ยมันมีมาก มีมากกี่เปอร์เซ็นต์บุญรวีร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสยุบสภามีมากกี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ว่านายใหญ่เขาจะเลือกทางไหน ไม่ปรับคณะรัฐมนตรีก็มีปัญหา มีปัญหาเพราะรัฐบาลไม่ได้กลมเกลียวกัน กฎหมายหลายฉบับไม่ผ่านสภา มีการหักนอกหักในกันอย่างเช่นกฎหมายสำคัญคือกฎหมายรัฐธรรมนูญ เรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่ทำให้นายใหญ่เขาเนี่ยคาใจ ทำให้นายใหญ่เขาเนี่ยเสียหน้า การเล่นละครหน้าฉากเป็นเรื่องปกติ โอ้ยไม่มีอะไรครับ ไม่มีปัญหาแล้วครับ ก็พรรคเราไม่เอารัฐธรรมนูญ ไม่ต้องแก้รัฐธรรมนูญ แต่ลับหลังนี่เสียบกันเลยครับถือมีดคนละเล่มเสียบกันเลย แล้วก็เสียบกันอย่างชนิดที่เรียกว่า เหมือนกับไม่เผาผีกันอ่ะเหมือนกับจะฆ่ากันตายเลย ฉะนั้นการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ย แน่ๆสองพรรคเนี่ย มีปัญหา และตำแหน่งที่แกนนำรัฐบาลเขาอยากได้ก็คือ กระทรวงพลังงาน ที่คุณพีรพันธ์ เป็นเจ้ากระทรวงอยู่ และอีกกระทรวงหนึ่งคือกระทรวงมหาดไทย เขาปล่อยไม่ได้ไง ถ้ามีการเลือกตั้ง เพราะมันเป็นกระทรวงที่คุมผู้ว่าราชการทั้งหมด ฉะนั้นจะเป็นข่าวลือไม่ลือบางคนบอกว่า มีปฏิญญา บรูไน ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ก็แล้วกัน จะเล่าให้ฟังอย่างนี้กัน ปฏิญญาบรูไนมันเป็นไปไม่ถึงหรอกครับ เคยมีปฏิญญาฮ่องกง ท่านจำได้ไหมตอนจะตั้งคณะรัฐมนตรีใหม่ๆคุณธนาธรบินลับไปที่ฮ่องกงไม่บอกใครเลย คนในพรรคก็ไม่รู้ว่าคุณธนาธรไปเพิ่งมาสารภาพ หลังจากไปแล้วไปคุยกับทักษิณ เพราะเขาต้องการจะเอาพรรคประชาชนมาร่วมคณะรัฐบาลชุดนี้ด้วย แต่ นายใหญ่เขาบอกธนาธรว่า พรรคร่วมรัฐบาลเขาไม่เอาคุณสวเขาไม่เอาคุณธนาธรก็ต้องกลับ หวังเขาหวังว่าจะเป็นรัฐบาลร่วมกันกับ เพื่อไทย นี่เป็นคำสารภาพภาพของเขาเองที่ออกทางทีวีช่องสามให้สัมภาษณ์คุณสรยุทธ์ เขาบอกว่าเป็นความตั้งใจเป็นความหวังที่จะเป็นรัฐบาลร่วมกันกับพรรค เพื่อไทย แต่ทักษิณบอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลเขารังเกียจ พรรค ก้าวไกล เอาละไม่เป็นไร รอไปก่อนเขาก็เป็นฝ่ายค้าน การเป็นฝ่ายค้านของพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านที่หน่อมแนมเป็นฝ่ายค้านที่ค้านไม่จริงเป็นฝ่ายค้านที่เป็นพวกเดียวกัน ซึ่งมันเป็นประจักษ์พยานที่เราเห็นกันอยู่ว่าประจักษ์พยานที่เกิดขึ้นว่าคุณค้านไม่จริงคุณเป็นพวกเดียวกัน นี่คือข้อหาที่ประชาชนเขาตั้ง แล้วพอมาวันนี้ ทักษิณบอกกับธนาธรว่า พรรคร่วมรัฐบาลเขาไม่เอาเพื่อไทย มันกลับกันเลยครับ ก่อนจะตั้งรัฐบาลครั้งแรกบอกว่า พรรคที่จะเข้ามาร่วมรัฐบาลเขาไม่เอาก้าวไกล ไม่เอาธนาธร พอมาวันนี้พรรคร่วมรัฐบาลไม่เอาเพื่อไทยเว้ยเฮ้ย มันกลับเป็นคนละฝั่ง ภูมิใจไทยไม่เอาเพื่อไทย รวมไทยสร้างชาติไม่เอาเพื่อไทย พลังประชารัฐไม่เอาเพื่อไทย หลายพรรคที่ไม่เอาเพื่อไทย ซึ่งมันเป็นประจักษ์พยานที่ชัดเจนมากเหลือเกิน เป็นประจักษ์พยานที่ชัดเจนมากเหลือเกินครับพี่น้องทั้งหลาย นะมันกลับคนละฝั่งไง แล้วมาวันนี้ เพื่อไทยเนี่ยง้อพรรคประชาชน ง้อพรรคประชาชน ง้อพรรคประชาชน ที่เขาเคยมีปฏิญญาฮ่องกงกันพอมาวันนี้ กลายเป็นปฏิญญาสิงคโปร์ ทักษิณขออนุญาตศาล เพื่อไปประชุม ที่บรูไน แล้วบอกว่าจะแวะไปเวียดนาม เพราะนัดกับนักธุรกิจไว้ แล้วบอกว่าจะไปแวะที่ กัมพูชานัดสมเด็จฮุนเซนไว้ แต่ศาลไม่อนุญาตให้แวะทั้งสองประเทศ ให้ไปบรูไน แต่การจะไปบรูไนเนี่ยมันผ่านสิงคโปร์ซึ่งทักษิณ ชอบไปแวะสิงคโปร์ในการนัดพบคนนู้นคนนี้คนนั้น แล้วก็มีบุคคลปริศนาคนหนึ่ง ที่บินด่วนไปคุยกับทักษิณ จริงเท็จยังไงไม่รู้ แต่ แต่สายลับของบุญรวียืนยันว่า หน้าตาคล้ายๆกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ที่มีนัดกับนายใหญ่ที่คุยกันเรื่องนี้ ผมก็เลยร้องอ๋อว่านี่ก็คือปฏิญญาสิงคโปร์จริงหรือเปล่า ฉะนั้นวันนี้ผมถึงขึ้นพาดหัวว่าอนุทินพีรพันธ์หลุดเก้าอี้ ลือหึงปรับคณะรัฐมนตรี พรรคประชาชนร่วม หลายคนบอกว่าไม่ไกลเกินฝัน ไม่ไกลเกินฝัน ฉะนั้นดูตามข่าววันนี้ ดูตามข่าววันนี้ มันมาอย่างนี้ สสในสภาเนี่ยมีสี่ร้อยเก้าสิบสองคน แต่ถ้าปรับพรรค ภูมิใจไทยออกไป จะเหลือสองร้อยสามสิบสี่ แต่ถ้าปรับพรรค รวมไทยสร้างชาติออกไป ไม่ได้ออกทั้งพรรค กลุ่มหนึ่งอยู่กับนายทุนกลุ่ม ธุรกิจไฟฟ้าและพลังงาน อีกกลุ่มหนึ่งหนึ่งอยู่กับคุณพีรพันธ์ก็ประมาณเกือบกึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่ง พรรครวมไทยสร้างชาติ มีสสอยู่ประมาณสามสิบหกคนในซีกที่จะอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติประมาณสักไม่เกินยี่สิบคน เมื่อไม่เกินยี่สิบคนปรับสองพรรคออกไป รัฐบาลจะเหลือประมาณ สองร้อยสิบสี่คน สองร้อยสิบสี่คนที่เป็นสส ทีนี้มาดูสมการเรื่องของสี่สิบสี่สส ที่ปปช.จะเอาขึ้นไป สู่ศาลฎีกาแผนกคดีนักการเมือง ในเรื่องของจริยธรรม ถ้าโดนมันจะโดนแค่ยี่สิบห้าประมาณยี่สิบห้าคนที่เป็นสส จากสองจากหนึ่งร้อย สี่สิบกว่าคนเนี่ยโดนยี่สิบห้า มันก็เหลือร้อยเศษเศษ ร้อยเศษเศษเอามารวมกัน ถ้าปรับพรรครวมไทยสร้างชาติออกไปภูมิใจไทยออกไป เขาก็จะได้เสียงมาอีกร้อยกว่าเสียงอ่ะ ร้อยกว่าเสียงก็เป็นสองร้อยกว่าเสียง สองร้อยกว่าเสียง นะ มันก็เกินกึ่งหนึ่งอยู่แล้ว เกินกึ่งหนึ่งอยู่แล้วนี่คือคณิตศาสตร์ทางการเมือง เหตุที่มันเป็นอย่างนี้มันมีสัญญาณหลายคนก็ออกมาวิเคราะห์ออกมาวิจารณ์ออกมาวิแคะกันในประดาของนักวิชาการ บอกว่านี่คือสัญญาณแตกหัก ที่พรรคเพื่อไทยกระชับอำนาจ และ ซอที่จะเขี่ยพรรคภูมิใจ ภูมิใจไทยทิ้งซอที่จะเขี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติทิ้งไม่เกรงใจใครแล้ว ไม่เกรงใจลุง ไม่เกรงใจครูใหญ่ หลายอาจารย์ซึ่งเป็นอาจารย์เกจิอาจารย์ทางด้านการเมือง บอกว่าเป็นสัญญาณแตกหัก ที่พรรคเพื่อไทยจำเป็นต้องกระชับอำนาจ ที่จะเขี่ยสองพรรคออกไป การเมืองตอนนี้มันร้อนระอุครับ หลังจากที่พรรคภูมิใจไทยหักหลังพรรคเพื่อไทย กลางสภา ในการขวาง การส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความเงื่อนไขที่ทำประชามติ ด้านนักวิชาการก็บอกว่านี่คือเกม นี่คือเกมอย่างหนึ่งไปสู่การปรับคณะรัฐมนตรีหรือเปล่า พี่น้องทั้งหลายครับ ในขณะที่บ้านเมืองเวลาเนี้ย มีปัญหาคนต่างด้าวเท้าต่างแดน สุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์เขมรแม่งมาตั้งกลุ่มร้องเพลงชาติจังหวัดสมุทรสาครพม่ากระทืบคนไทย เดินผ่านปากซอยเดินผ่านในซอยมันคลองซอยหมด อำเภอปาย ยิวอิสราเอลแม่ยิวอิสราเอลแม่งยึด นะยึดก่อความวุ่นวายกลางสร้างอาณาจักรอาณาเขตของมัน รัฐบาลบอกไม่มีนี่คะ ไม่เห็นนี่คะไม่มีนี่คะ คนปายเขาหัวเราะกันงอหายนะ เราเป็นประเทศอิสระไม่ใช่เป็นเมืองขึ้นของใครแต่กำลังจะถูก กำลังจะถูกไอ้พวกต่างด้าวเนี่ยลุกล้ำเข้ามา นี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้น ผมเลยมาเล่าให้ฟังว่านี่ปัญหาใหญ่เยอะแยะไปหมดไม่สามารถแก้แก้ไขได้ นะแล้วบ้านเรานี่จะรอดไหมล่ะ ภาคใต้ทักษิณกำลังจะลงไปใต้ มีโจรใต้เรียกปาตานี ภาคเหนือที่เมืองปาย มียิวอิสราเอล เชียงใหม่ คนจีนจีนสีเทาสีขาวแม่งยึดการค้าในเมืองเชียงใหม่เต็มไปหมด จังหวัดชลบุรีพัทยาจีนเทาจีนขาวแขกดำแขกขาวโอ้โหเกลื่อนเมือง จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด จีนแม่งยึดพื้นที่ไล่ซื้อดะ ไล่ซื้อ ที่ดินดะไปหมดเพื่อที่จะสารพืชเศรษฐกิจส่งไปบ้านมัน ชลบุรีแหล่งโสเภณีมาขายตัวกันแถวพัทยาเกลื่อนเมืองมาจากทั่วโลกครับ โคราช จีนตั้ง คอลเซ็นเตอร์เช่าไอ้พูลวิลล่า หลอกคนไทย ยังมีอยู่ครับ อีสานก็มีเขมร ภูเก็ตฝรั่งมาเฟียนอมินีซื้อที่ดินทำธุรกิจแถมฟอกเงินยาเสพติด สมุทรสาครสมุทรสงครามมีเมียนมาโอ้โหเต็มเมือง ใจกลางกรุงเทพมีใครครับ ขอทานเขมรเว้ยเฮ้ย <laughs> ขอทานเขมร โอ้ยสงสารประเทศชาติ นี่กูบอกตรงๆว่าสงสารประเทศชาติ มันมาอย่างนี้ได้ยังไง มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง รัฐบาลเอาแต่ใช้เงิน นะแก้ไขฝุ่นไอ้ พี เอ็ม สองจุดห้า ผลาญไปเกือบสองร้อยล้าน นะยังมีวันนี้ยังมีฝุ่นอยู่ไอ้ฝุ่นเนี่ย ยังมีอยู่ครับ นี่คือบ้านเมืองที่มันเกิดขึ้น แต่รัฐบาลเมินเฉย รัฐบาลเมินเฉยครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยสามสิบห้าล้านคนโดยประมาณเยอะที่สุด มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะ แต่มาตรการฟรีวีซ่าของรัฐบาลชุดนี้ ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมันหลั่งไหลเข้ามาได้ง่าย หลั่งไหลเข้ามาได้ง่ายไม่มีการกรองไม่มีการคัด นะในขณะที่ชายแดนก็มีการลักลอบเข้ามาทุกวันทุกวันทุกวัน มีคนต่างด้าวเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆมันก็ส่งผลเสียสิครับพี่น้องทั้งหลาย ผลเสียยังไงบุรวีผลเสียให้เกิดปัญหามากมายจากนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่มีคุณภาพถ้ารัฐบาลยังปลาบปลื้มกับตัวแทนหรือไอ้ไอ้ตัวเลขนักท่องเที่ยวพวกนี้ ปัญหาจะเกิดขึ้นไม่จบสิ้น ปัญหาจะจบจะเกิดขึ้นไม่จบสิ้น นี่คือปัญหา ฉะนั้นผมถึงบอกว่าการเมืองก็มีปัญหา ก็มีปัญหาเรื่องของคุณอนุทิน มีการตั้งเรื่องที่จะเอาเรื่องกับอนุทิน ถึงขนาดจะเอาอนุทินให้ติดคุกเลย นี่คือการฆ่ากันชัดๆแล้วมาจากสายไหน นะ มาจากสายไหน นะ เขามาก็จากสายของ กระทรวงเกษตร นะลูกน้องธรรมนัสแล้วลูกน้องธรรมนัสมันเป็นพวกใครอ่ะ กอดคอเดินกับใคร ถามว่าอนุทินไม่ซื่อบื้อไม่รู้เฉลยรู้แต่พูดไม่ออกไงฉะนั้น คำว่าไอ้หน้าตัวเมีย คำว่าไอ้หน้าตัวเบียเนี่ย ทายซิว่า คุณอนุทิน ด่า ด่าใคร ด่าใครเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน นะเขาบอกว่าด่าคนนู้นด่าธรรมนัสด่าธนพลอะไรธนพลใช่ไหม ไม่ใช่หรอก นะไอ้หน้าตัวเมียเนี่ยเพราะไม่ปรากฏออกมาไง แต่เขารู้ว่าเส้นทางมันไปตรงไหน และเส้นทางที่สอง ก็คือเรื่องของ ผู้สมัครสสวคนหนึ่งที่เป็นนายตำรวจไปร้องกกตว่ามีการหัวกันในเรื่องการเลือกตั้งสวที่เป็นสวสีน้ำเงิน เวลานี้เกิดเรื่องแล้ว เขาบอกกกตทำงานช้าเอ้ามาร้อง ดี เอส ไอ เลย พอร้อง ดี เอส ไอ ครับ ร้อง ดี เอส ไอ นะ ดี เอส ไอ รับไหม พันตำรวจเอกทวีสอดส่องก็หยิบตาให้รับเลยครับ รับเป็นคดีพิเศษ เป็นคดีพิเศษกล่าวหาว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสวสีน้ำเงินเป็นกลุ่มอ้างยี่ฟอกเงินไปกันใหญ่ แล้วกลุ่มสว สีน้ำเงินนี่เป็นพวกใคร นี่คือการฆ่ากันชัดๆฉะนั้นงานนี้ เขาจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้ จะเอาไว้หรือไม่เอาไว้ มันต้องตามดูกันต่อไป เพราะเวลานี้เศรษฐกิจมันแย่ เศรษฐกิจมันแย่อย่างที่ผมบ่นมา สองสาม วันแล้ว จี ดี พี รั้งท้ายอาเซียนอย่างต่อเนื่อง ตลาดหุ้นแม่งดิ่งนรก คล้ายๆกับตอนยุคโควิด ราคาข้าวตันละ ห้าพัน ห้าร้อย บาทไม่เกิน หกพัน บาท รัฐบาลยังไม่ดูดำดูดีเล่นละครกันไปไม่มีตังค์ มันไม่มีสตังค์นะ จี ดี พี ของเรามันถึงแพ้ แพ้สปป.ลาว แล้วก็แพ้ กัมพูชานี่น่าอายไหม แล้วมีใครอายบ้างไหม ไม่มีใครอายเลยแม่งหน้าด้านกันหมดเลย ไอ้พวกบริหารประเทศ แล้วเราจะอยู่กันแบบหน้าด้านๆอย่างนี้หรือให้ประชาชน คิดยังไง นอกจากคนกินหญ้าเนี่ยมันไม่ไม่ไม่สนใจจะยังไงก็แล้วแต่กูกูเอามึงกูรักมึงกูเลือกมึงยุบสภามากูก็เลือกมึง ไม่ยุบก็เอาคณะรัฐมนตรีชุดใหม่มาก็ทำเหมือนเดิม เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรดีขึ้นแล้วครับ ข้าวของขึ้นราคาแหลกลานพี่น้องเดือดร้อนน้ำมันปาล์มในขวดละหกสิบห้าบาท ค่าครองชีพทะยาน ทะยานสุดติ่งเลยเอางี้ นะแล้วก็ไอ้ค่าแรงนี่ตรึงไอ้คงที่ บอกว่าสี่ร้อยมีที่ไหนอ่ะ มันปิดโรงงานหนีหมด นะหนีไปอยู่เวียดนามหนีไปอยู่กัมพูชาหนีไปอยู่ลาวหมด หนีหมดครับ ไอ้นโยบายที่แจกคนละหมื่นละหมื่นละหมื่นเนี่ย จนคนเขาเปรียบเปรยว่าเป็นนโยบายผายลมไง เป็นนโยบายผายลม มันไม่ได้เกิด พายุหมุนทางเศรษฐกิจอะไรเลยครับ ห้างร้านแม่งปิดตัวทุกวัน คนตกงาน ไม่มีงานทำการค้าขายเงียบฉี่ทั้งประเทศ ข้าวของแพงขึ้นเงินทองหายาก เงินทองหายาก ผมไม่จำเป็นต้องย้ำพูดแล้วท่านก็รู้ตัวดีว่ามันเป็นยังไง ที่มีรัฐบาลชุดนี้เข้ามานะเฉาเฉาฉุยจริงๆครับ ผมไม่ได้ด่ารัฐบาลครับผมไม่ได้แซะรัฐบาลครับ แต่ผมออกมาประจานให้เห็น ว่าคุณจะอยู่กันเพื่ออะไร มันเสียประโยชน์ของบ้านเมือง จะทำยังไงก็ทำกันสักอย่างหนึ่ง ทำกันสักอย่างหนึ่ง มันเสียเวลาของบ้านเมืองพี่น้องประชาชนจะอดตายอยู่แล้ว ฉะนั้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้มันเป็นละครฉากหนึ่ง ที่ คราวแรกอะผมตั้งใจว่า พรรค ประชาชนเนี่ย เขาจะจี้ไปที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารคนเดียว แต่เวลานี้เกิดอะไรนะครับ นะ เวลานี้เกิด ปฏิญญาสิงคโปร์ไง เกิดปฏิญญาสิงคโปร์ขึ้นมันก็เป็นความหวังที่จะให้เขาไปร่วมรัฐบาล เขาก็จะเล่น นายกรัฐมนตรี อภิปรายแพะพอ อภิปรายพอเล็กๆน้อยๆ แต่จะเจาะลึกไปที่ใคร เจาะลึกไปที่นายอนุทินชาญวีรกุล เกี่ยวกับเรื่องสนามกอล์ฟ นะเกี่ยวกับเรื่องสนามกอล์ฟที่เขาใหญ่ เกี่ยวกับเรื่องเขากระโดง นะแต่ แต่ ไม่แตะสนามกอล์ฟอันพาย ไม่แตะนายใหญ่ นี่คือข้อตกลงที่มีกันขึ้นที่สิงคโปร์หรือเปล่าที่ผมแว่วๆว่าอย่างนี้ ฉะนั้นปฏิญญาใหม่เนี่ยคือปฏิญญาสิงคโปร์ สืบเนื่องมาจากปฏิญญาฮ่องกง ที่จะเอาพรรคประชาชน เข้าไปร่วมรัฐบาล คนที่จะเป็นรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลไม่ใช่ตัวตึงๆ เพราะตัวตึงๆยี่สิบห้าคน เสร็จหมดแล้ว เขาจะไม่เอาเข้าไป เพราะอะไรเพราะรอถูกเชือดจากศาลฎีกา นี่คือทางเดินทางการเมืองถ้าสมมุติว่าไม่ยุบสภานะถ้าตั้งกันต่อไปแล้วก็คลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่กันไปเพราะพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็อยากไปรัฐบาล เพราะเขาไม่มีผลงานไง ประกาศไว้ไม่มีผลงานเพราะมีผลงานเอาเข้าไปก็ต้องขอบ้างเคยประกาศไว้จะให้คนสูงอายุ สามพัน ก็ต้องไปจ่ายเขาเคยประกาศค่าแรงไว้ว่าเท่าไหร่ก็ต้องไป ไปบีบเอากับรัฐบาลใหม่เพราะตัวเองเข้าร่วมรัฐบาลฉะนั้นจะมีรัฐมนตรีเด็กหนุ่มๆเข้าไปเพราะรุ่นเก่าไอ้ไอ้รุ่นที่ที่เกิดเรื่องอยู่ตอนนี้ คดีจริยธรรมเนี่ยมันจะหายสาบสูญไป นะก็เป็นศักราชใหม่ของพรรค ของพรรคประชาชน ฉะนั้นการเมืองมันจะอยู่อย่างเงี้ยสามพรรคใหญ่ๆพรรคเพื่อไทยคืออยู่ที่คนมีตังไงทักษิณมีแสนล้านธนาธรมีหมื่นล้าน นะไพร่หมื่นล้านเนี่ยเขาเรียกมาไพร่หมื่นล้านนะเจ้าของพรรคประชาชน อนุทินก็มีเป็นหมื่นล้าน ฉะนั้นพรรคอื่นนะไม่ได้แทบไม่ได้เกิดแล้วครับ แทบไม่ได้เกิดแต่ถามว่ามันก็ต้องทำพรรคเพื่อเป็นทางเลือกของประชาชนให้ประชาชนได้เห็นว่า เป็นปากเป็นเสียงทุกข์ร้อนแทนประชาชน นะถ้าท่านเลือกกันอย่างนี้สามพรรคเวียนกันเป็นเก้าอี้ดนตรีเนี่ย <laughs> มันก็รอความชิบหาย ฉะนั้น กงกรรมกงเกวียนครับมันเกิดขึ้นแล้ว สมัยพลเอกประยุทธ์โอ้โหปิดสวิตช์สามปอ นะอภิปรายไม่ไว้วางใจตอนนั้นผมจำได้ครับบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย ความผิดพลาดในการบริหารราชการแผ่นดิน นะจงใจฝ่าฝืนบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายฝ่าฝืนปฏิบัติไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมนี่กล่าวหาพลเอกประยุทธ์นะสมัยท่านเป็นนายก และมีพฤติกรรมส่อทุจริตต่อหน้าที่เอื้อประโยชน์ให้แก่ตัวเองและพวกพ้องไม่ปฏิบัติตามนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนทำลายระบอบประชาธิปไตยและระบบรัฐสภาโอ้โหเยอะแยะไปหมด เยอะแยะไปหมดแล้วก็มีกลุ่มธรรมนัสวางแผนจะล้มประยุทธ์ไงช่วงนั้น เห็นไหม ผมเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังอีกเพราะเรื่องนี้ที่เล่ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องคล้ายๆกันที่จะเกิดกับรัฐบาลชุดนี้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจมาทำนองเดียวกัน มาทำนองเดียวกันที่จะอภิปรายนายกรัฐบาลของแพทองธาร นะ คือฟังดูแล้วก็ตลกนะ เพราะไอ้คำบรรยายพฤติกรรมของนายกประยุทธ์เนี่ยมันคล้ายๆกับ คล้ายๆกับญัตติที่จะขออภิปรายไม่ไว้วางใจ ของรัฐบาลอุ้งอิงกระดิ่งแมว นะ ตอนนั้นกล่าวหาหนักๆกล่าวหาร้ายแรงพลเอกประยุทธ์ว่าพลเอกประยุทธ์ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไร้ภูมิปัญญา ไร้องค์ความรู้ไร้ความสามารถไร้ประสิทธิภาพไร้จิตสำนึกความรับผิดชอบขาดภาวะความเป็นผู้นำในการที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาลและก็เป็นผู้ที่มีความพิการทางความคิดเฮ้ยนี่มันด่าใครวะนี่วะ <laughs> นี่สมัยพลเอกประยุทธ์นะ ที่ที่โดนอย่างเงี้ย เป็นคนพิการทางความคิด ยึดติดแต่อำนาจไม่เคารพหลักนิติธรรมนิติรัฐ ไร้คุณธรรมจริยธรรมทำให้การบริหารแผ่นดินล้มเหลวผิดพลาดบกพร่องเสียหายอย่างร้ายแรงทุกด้านทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคม มาตะเภาเดียวกันเหมือนกันเลย เนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ยเหมือนกันเลยกับรัฐบาลแพทองธารแล้วบอกว่าพฤติกรรมอย่างเนี้ยปล่อยปละละเลยให้บุคคลที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยและพวกพ้องแสวงหาผลประโยชน์บนความทุกข์ของพี่น้องประชาชนไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย และละเว้นเพิกเฉยต่อการทุจริตในภาครัฐ เพื่อประโยชน์ให้แก่ตัวเองและพวกพ้องการจ่ายจ่ายเงินการใช้งบประมาณแผ่นดินโดยไม่คำนึงถึงวินัยการเงินการคลังรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์มุ่งแต่จะก่อหนี้เพื่อแสวงหาคะแนนนิยมทางการเมือง โดยไม่สนใจต่อภาระ หนี้สินที่ ที่เกิดเป็นภาระหนี้สาธารณะและหนี้สิน ของตัวบุคคลหรือหนี้สินครัวเรือน แล้วก็บอกว่า ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์และ และ ผลประโยชน์กับประชาชน พลเอกประยุทธ์ไม่ปฏิบัติตามที่แถลงไว้กับรัฐสภา คือกันนะคือกันบอ คือกันบอกก็คือกันสิครับเหมือนกันเลยที่กล่าวมาเนี่ย ลอกมาจากที่เคยอภิปรายพลเอกประยุทธ์เป๊ะๆเลยครับ เนี่ยไม่ทำตามที่แถลงต่อสภาแล้วกูก็จะมาทำไอ้ไอ้ไอ้อะไรล่ะ casino นะ entertainment complex นะแล้วก็บอกเฮ้ยลาวเนี่ยที่เขากัมพูชาเขาได้ หกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะส่วนไอ้ลาวเนี่ย สี่จุดห้า สี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี กัมพูชาได้ หกเปอร์เซ็นต์ เพราะมาจากกัมพูชาเขามี casino หนึ่งร้อยห้าสิบแห่ง นะลาวเขาก็มี casino ฉะนั้นวิธีการก็คือจะทำให้ให้ให้ จี ดี พี ของไทยโตขึ้นก็ต้องตั้ง casino ต้องตั้ง casino เงินมันจะได้มาเร็วนี่คือข้ออ้างอย่างหนึ่ง เอาตามกันต่อไปบ้านเมืองเวลาเนี้ย ไม่พังวันนี้ไม่รู้จะพังวันไหนเอาเหอะแล้วพี่น้องเป็นยังไงกินดีอยู่ดีไหมนะยังมางุ่มมางาหรากินหญ้ากินหญ้ากันอยู่ไหม ยังกินผักกินหญ้ากันอยู่ไหมกินผักไม่เป็นไรอย่าไปกินหญ้าแล้วกันกินหญ้ามันไม่ฉลาดหรอกมันไม่ฉลาดหรอกมันก็เลยตามไอ้คนที่เป็นเป็นเป็นฝ่ายแดงอยู่นั่นแหละครับ เอานี่พูดกันตรงๆนะการเมืองมันมาอย่างนี้แล้วอนาคตมันจะไปยังไง ผมใจผมเนี่ยอยากให้มันดีขึ้นไม่ได้รังเกียจใครทั้งนั้นแต่สิ่งที่ทำทุกวันนี้มันประจานตัวเองคุณเคยด่าเขาว่ายังไงเคยด่าพลเอกประยุทธ์ว่ายังไงวันนี้ก็เกิดขึ้นกับตัวคุณเอง เกิดขึ้นกับตัวคุณเองทั้งนั้น มันหมุนกลับมาที่ตัวเองว่าตัวเองก็มือมีพฤติกรรมที่ยิ่งกว่าพลเอกประยุทธ์เสียอีก นี่คือข่าวทะลุไมค์ทะลุทะลวง ทะลุทะลวง ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันในวันนี้ เบต้าวันซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย คุณสมบัติของเบต้ากลูแคนมันสร้างเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมดเชื้อราไวรัสปรสิตฆ่าทิ้งหมด อันนี้ก็เป็นผลดีต่อร่างกายนะศุกร์เสาร์อาทิตย์ฝ่ายพนักงานที่รับโทรศัพท์จากท่าน มีทุกวันและก็รีบส่งกัน หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนะข้างล่างจอเนี่ยสองหมายเลขท่านสั่งซื้อได้ สำหรับเบต้าวัน